นี่ไม่จริงเลย
ทำไมอ่ะ
ดิชาผมไม่ได้มาจากจันทีคอนใครบอกคุณว่าผมมาจากจันทีคอนกันเน่ะ
ก็คุณบอกฉันเอง
ผมบอกคุณเมื่อไหร่ว่าผมมาจากจันทีคอนดิชาคุณเป็นเพื่อนสนิทผมผมจะโกหกเรื่องนั้นทำไมอะฮะ
นี่ฟังนะคุณบอกฉันเองว่าคุณมาจากจันดีคอนฉันจำไม่ได้ว่าคุณบอกตอนไหนและทำไมแต่ว่าคุณน่ะลืมไปแล้ว
คุณคิดว่าผมลืมเหรอจะว่าไปทำไมคุณถึงสนใจผมขนาดนี้ด้วยเหรอคุณโทรหาผมชวนมาที่บ้านคุณไม่เคยชวนผมมาบ้านเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่คุณชวนผมมาบ้านนะ คุณชวนมาเพราะเรื่องนี้เหรอ
นี่ฟังนะนี่วันดิวาลีว่ากันว่าคนเราไม่ควรที่จะอยู่ตามลำพัง ฉันก็เลยชวนคุณมา
นี่เพิ่งนึกออกแล้วว่าเป็นวันดีวาลีอะฮะ
และความจริงก็คือ
ช่างเถอะนะผมไม่เชื่อคำแก้ตัวของคุณบอกความจริงมาคุณเรียกผมมาที่นี่ทำไม
คือว่าคุณอาบีเชคเมรากับคุณปุรับคันนาเขาจะมาที่นี่ฉันก็เลยคิดว่าน่าจะชวนคุณมาด้วย
คุณรู้ไหม มันใช่เลยที่บอกว่าผู้หญิงจะดูสวยขึ้นตอนโกหกเลิกโกหกผมได้แล้วไม่งั้น จะลงเอยด้วยผมมองคุณในแง่ร้ายและอาบีก็มากับผมด้วย
ทำไมคุณไม่ฟังฉันให้จบล่ะนี่ฟังนะฉันคิดว่าไหนๆพวกเขาก็มาแล้วคุณก็ด้วย เราทุกคนจะได้สนุกด้วยกัน เราก็จะได้สังสรรค์กันไงเล่า
แล้วไงอ่ะ
แล้วมันจะมีอะไรอีกเล่าทำไมคุณถามหลายเรื่องจังใครจะชงกาแฟ
โอเคได้ กาแฟ
แล้วคุณเรียนจบจากที่ไหนนะ
ผมเรียนที่เวลแฮมเดลาดุล
บอกมานะคุณเริ่มธุรกิจเองหรือว่าเป็นธุรกิจของพ่อหรือว่าคุณกับพ่อเริ่มทำมาด้วยกันพ่อคุณเคยทำธุรกิจอื่นมาก่อนหน้านี้ไหม
นี่เดี๋ยวก่อนนะดิชาพอได้แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ
แล้วทำไมคุณไม่ตอบคำถามฉันล่ะโอเคถ้ามีใครมาถามคุณ
นี่ใครจะถามผมเล่า บอกมาสิใครจะถามผม
ช่างเถอะนะ เอานมมาให้ฉัน
นี่คุณเห็นผมเป็นวัวเหรอ
มุกฝืดมาก หยิบนมจากตู้เย็นมาฉันจะใส่กาแฟ
โอ้ปะโถเอ้ยทำไมไม่บอกแต่แรกผมจะได้ไปหยิบให้
ฉันต้องดูดีในสายตาปราจีเพราะตอนที่ผู้คนว่าเธอเธอจะมองหาฉัน ฉันต้องสร้างภาพว่าเป็นคนดี แบบนี้เธอถึงจะยอมให้ฉันช่วย ฉันจะให้เธอมาซบไหล่ร้องไห้และจะขอเธอแต่งงานตอบแทน เออปราจีเธอไม่เป็นไรใช่ไหมปราจี ปราจีไหวหรือเปล่า
ปราจี ปราจีเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ ปราจี นี่ปราจี ปราจีเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะปรา
ฉันทำงานฉันแล้ว ต่อไปก็ตาเธอละ
อย่าพูดกับฉันทำไมนายไม่เข้าใจบ้างเลยเนี่ย ปราจี ปราจีออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เพราะโดนเหยียดแบบนี้ไงถึงไม่ชอบคุยกับเธอเลย
หุบปากเดี๋ยวนี้ เธออยู่ไหนเนี่ยปราจีเธออยู่ไหน
อยู่ในห้องน้ำโน่น
ปราจีออกมานะทุกคนข้างล่างเรียกหาเธออยู่ออกไปพร้อมกับแฟนของเธอเออเขาชื่ออะไรนะเนี่ย
สันโจ
ช่างเธอ เธอจะออกมาหรือว่าให้ฉันเข้าไปกันแน่ฉันจะพังประตูนะออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกคนข้างล่างเรียกหาฉันล่ะ
นี่ฟังให้ดีนะฉันไม่ใช่คนใช้ถึงต้องตอบคำถามของเธอนะคุณนาเรียกเธอกับแฟนเธอลงไปข้างล่างนะ
แฟนเหรอ
ใช่น่ะสิจัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก็ลงไปข้างล่างด้วย รีบมาให้เร็วที่สุดนะเข้าใจไหม
นายจับได้ว่าดีชาโกหกตอนนายรับสายที่โทรหาดีชาเหรอ อย่างงั้นเหรอจริงเหรอ
ใช่แล้ว ฉันไม่อยากรับสายนะแต่ว่าฉันพลาดรับไปแล้ว
นายรับสายตอนไหน
ก็เมื่อตอนครึ่งชั่วโมงก่อน
โอ้แปลว่านายรู้เรื่องที่ดีชาโกหกได้เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนและนายเล่าให้ฉันฟังแต่นายไม่ถามดีชาว่าทำไมถึงโกหกนายเหรอที่จริงเนี่ย เรารู้เหตุผลที่เธอโกหกนายนะ ฉันไม่คิดว่าการถามเหตุผลของการโกหกเป็นสิ่งที่มันควรจะทำ ถ้าเธออยากไปจากนายเธอคงจะออกไปจากบ้านหลังนี้หรือต่อว่านายให้ฉันฟังแล้วล่ะเธอคงจะขอให้ฉันบอกให้นายรีบไปไปไกลๆซะแต่ว่าปู่รับ เธอไม่ได้ทำอย่างนั้น นั่นแปลว่าเธออยากเห็นหน้านายเธอยังรู้สึกดีๆกับนายนะปู่รับ คิดอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ
ใช่แน่นอน
แล้วเออ นายคุยกับนักบวชได้ยัง
นักบวชเหรอ
ใช่หมายถึงเออ นายไม่ต้องหาเรื่องงามยามดีเพื่อพิสูจน์ว่าดีชาโกหกหรอกนะ
นี่นายอย่ามาตลกนะ
งั้นนายทำอะไรอยู่มีแค่เธอกับนายทำไมไม่ถามเธอ นายมีสิทธิ์ถามก็นายรักเธอถามเธอสิ
ฉันพยายามถามแล้ว
ช่างเถอะฉันรู้ว่านายน่ะกลัว
แล้วฉันต้องกลัวอะไรล่ะ
กลัวถูกปฏิเสธไง
คงงั้นมั้ง
ไม่ต้องมั้ง เรื่องจริงเลย นายกลัว ถ้านายไม่กล้าถามตรงๆก็ถามอ้อมๆถ้านายไม่พอใจคำตอบนายเผชิญหน้ากับเธอได้ฉันหมายถึงก็รัวคำถามไปเลยอย่าให้มีทางเลือกอื่นนอกจากพูดความจริงไงเล่า นี่ยิ้มทำไมเล่า
ฉันลองวิธีนี้แล้วล่ะ ฉันพยายามเค้นความจริงจากเธอนะ แต่ว่าเธอก็หาข้ออ้างหลบเลี่ยงได้ทุกทีเลย ถ้าคนสองคนคบหากัน พวกเขาย่อมรู้จักกันดี ฉันก็เลยพยายามถามเรื่องรติกจากดิชา ฉันพยายามทุกอย่างแล้วนะ แล้วฉันก็ไม่คิดว่าเธอรู้จักเขาดีพอด้วย ฉันทำแล้วอาบี
มีอาเลียมีอาเลียแทรก
นี่ช่างเถอะ
นี่ค่ะมีมีเดี๋ยวนะ
ฉันเห็นทุกอย่างแล้วเธอน่ะกลัวเสียงพลุใช่ไหม
หลังคุณนายโคลีกับมิลาคุยกัน
ยอมรับมาเถอะมิรา
ฉันไม่ได้กลัวนะคะ ฉันแค่กลัวนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นคุณบอก
โอ้โห
ฉันนึกว่ามันเป็นระเบิดอย่างที่เห็นฉันก็เลย
เออนี่ปาลวิ เธอน่าจะอยู่ที่นี่ด้วย รู้ไหมว่ามิราน่ะกลัวพลุมากเลยนะ ฉันพูดเสียงดังไปเลยเนี่ยฮะ
ไม่ดังค่ะแต่ว่าคนอื่นเงียบเฉยเลยอะ
เหรอ
พี่วิกรมเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
นี่ตอบเธอหน่อยสิ
ในเมื่อตรงนี้มีแต่ความเงียบพวกคุณน่าจะเข้าใจได้ว่ามีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นนะ
นี่จริงจังเกินไปแล้วทำไมทุกคนเงียบกันหมดล่ะ จะมีใครบอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
หนูจะเล่าเองค่ะ ทุกคนที่นี่มาจากครอบครัวที่ดีพร้อมคนจากครอบครัวชื่อดังมารวมตัวกันที่นี่ อาจจะไม่มีใครอยากพูดเรื่องนี้ หนูจะเล่าให้ฟังเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ต้องมีใครสักคนเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังหนูจะเล่าเอง
งั้นก็เล่ามาสักทีได้ไหมเนี่ย
เออเอ๊ะนี่นายทำอะไร
ใช้ความคิดอยู่ไง
ใช้ความคิดหรือพยายามจะทำร้ายฉันเนี่ย
กาแฟกับของหวานมาแล้วค่ะ
อ๋อมาแล้วมาแล
ไงรติก
้วว้าว แม่ใช้เวลานานมากเลยนะสองคนรอจนเบื่อเลย
ใช่แล้ว
ใช่เกือบหลับไปแล้วล่ะ
เรื่องจริงเลยเอาว่าแต่ บ้านเธอมีกระดาษดำไหมมีหรือเปล่า
จริงๆก็มีค่ะแต่อยู่ที่ออฟฟิศนะ
อืมฉันไม่ต้องการอันใหญ่เนาะอืมสมัยก่อนเนี่ยเออไม่สิแบบที่เราเคยใช้อะแผ่นเล็กๆอะใช้แล้วเขียนแล้วก็ลบออกได้
เข้าใจแล้วค่ะพี่ว่าแต่จะเอาแผ่นกระดานมาทำอะไร
มาค้นหาความจริง
โอ้ <laughs> เออเออคือเออเออขนมอร่อยมากโอ้อร่อยจังเลย เขาบ้าไปแล้ว เขาบอกฉันว่าอยากเล่นเกมอ่ะฉันเลยแนะนำว่าเออคริกเก็ตหรือฟุตบอลก็ได้แต่เขาอยากเล่นเกมตามล่าหาความจริงเราคิดว่าเรากล้าบอกความจริงและสนุกไปกับเกมแต่ฉันเปลี่ยนใจแล้วใครจะกล้าบอกกันนะไม่เอาเล่นเกมอื่นดีกว่านะเออเกมเกมอะไรดีนะเอาเกมนี้ดีกว่าเออเกมเกมปิดประกาศ
อ๋อ ใช่เกมที่ผู้เล่นสองคนมาแข่งกันเป็นทีมใช่ไหม ทีมตรงข้ามถามคำถามคู่แข่ง แล้วทีมคู่แข่งก็เขียนคำตอบลงบนกระดาน แล้วมาเช็คกันว่าคำตอบนั้นตรงกันไหม ทีมไหนที่มีคำตอบตรงกันมากที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะไป
อ๋อถูกต้อง เขารู้จักเกมนี้ถ้าทางเขาจะเป็นแชมป์ส่วนเราแพ้แน่นอน
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นคำตอบที่ออกมาก็ควรตรงกันแค่นั้นเอง
มันจะไม่ตรงอะสิ
อะไรนะ
เอออืม
ความจริงแล้ว ฉันไม่ได้ไปคนเดียวเราจะไปด้วยกัน กลับมาแล้วเหรอชาฮนา เธอมาที่นี่เพื่อทำงานหรือว่ามาช่วยปราจีพี่สาวเธอกันล่ะ ว่าไงนะปราจีปราจีอยู่ไหนเธอพูดอะไรของเธอเกิดอะไรขึ้นที่นี่อะ ทำไมทุกคนถึงจ้องฉันแบบนี้ทุกคนช็อกอยู่ไง และทุกคนช็อกเพราะเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่เคยเห็นที่ปาร์ตี้ที่ไหนมาก่อนเลยไงล่ะ นี่บ้านคนอื่นแท้ๆทายสิว่าอะไร ไลฟ์สดในวันดิวาลีเธอน่าจะอยู่ตรงนี้ด้วยถ้าคนได้เห็นกับตา
นี่ปริยังกา อยากพูดอะไรก็พูดเลยมัวแต่อ้อมค้อมอยู่ได้
ไม่ได้อ้อมค้อมหรอก ปิยังกากำลังพูดความจริงอยู่ พวกเราไม่มีใครคิดว่าปราจีจะทำอะไรแบบนั้นนะคะฉันรู้ว่าทุกคนชอบเธอมากคิดว่าเธอเป็นคนดีแต่ว่าสิ่งที่เธอทำลงไปนั้น มันช่างน่ารังเกียจสิ้นดีเลยล่ะ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่รันบี ปราจีอยู่ไหนอะ ปราจีอยู่ที่ห้องพักแขก แถมอยู่กับผู้ชาย หล่อนพยายามยั่วยวนคนรวยอยู่ยังไงล่ะเขา
พอได้แล้วปรียงกา ระวังคำพูดด้วย ปราจีจะลงมาข้างล่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง
พี่วิกรมพูดอะไรออกมาเนี่ย ไม่มีใครนินทาเขา เราทุกคนเห็นกับตาเราเห็นจากจอภาพเลยนะ สิ่งที่เธอทำอยู่มันคือความจริงนะ
แล้วเธอจะพิสูจน์ตัวเองยังไง ฉันขอพูดด้วยภาษาที่ชนชั้นของฉันพูดกันแล้วกันนะ ถ้าหลับนอนกับผู้ชายปริยังการะวังปากด้วย หล่อนเป็นพี่สาวฉันนะนี่คือครอบครัวฉัน
และอย่าพูด
ฉันมั่นใจนะว่าพี่สาวเธอรู้ดีว่าควรทำตัวที่บ้านคนอื่นยังไงถ้าชอบทำเรื่องอย่างว่าแบบนี้นะอยากไปทำก็ทำข้างนอกไปทำที่บ้านตัวเองก็ได้แต่ว่าที่นี่ พอทุกคนอยู่กันตรงนี้เขาก็เลยสบโอกาสไปทำเรื่องอุบัติอุบาทแบบนี้นะ เธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมาน่ะปราจีไม่มีวันทำอะไรแบบนี้ฉันรู้จักเขาดีอ๋อจริงเหรอ แล้วฉันพูดอยู่กับใครอยู่ เธอสมรู้ร่วมคิดกับปราจี ปราจีบอกให้เธอรับมือกับทุกคนไว้ระหว่างที่เขามีความสุขในห้องพักแขกไม่น่าล่ะเธอถึงได้ปกป้องเขาทั้งที่ทำแบบนั้นลงไปอ่ะใช่ฉันปกป้องเขาเขาเป็นพี่สาวฉันไม่มีใครรู้จักเขาดีเท่าฉันเขาไม่มีวันทำอะไรแบบนี้เด็ดขาดเลยเข้าใจไหม
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ เราทุกคนรู้ดีว่าเขาทำอะไรได้บ้างหรือไม่ได้บ้างนะฉะนั้นหุบปากแล้วก็เงียบเดี๋ยวนี้เลยนะชานะ
ฉันนึกว่าเราจะติดแหงกอยู่ตรงนั้นซะแล้ว
เราโชคดีแล้วที่ออกมาได้ เพราะว่าหลายคนก็ยังติดอยู่ตรงนั้นนะครับ
จะใช้เวลาอีกนานไหมคะกว่าจะถึงที่หมายน่ะ
ใกล้ถึงแล้วครับอยู่ที่สภาพจราจรครับ
แล้วถ้ารถไม่ติดเนี่ยจะใช้เวลานานแค่ไหนล่ะคะ
ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ
โอเคค่ะฉันจะบอกปราจีว่าจะไปถึงภายในสิบนาทีนะ
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ได้โปรดฝากข้อความไว้หลังเสียงสัญญาณค่ะ
อ่าดิฉัน
เอามาเล่นกันเลยนะมาเล่นเกมกันเลยมามาอืม
มาเล่นเกมกันมา
แต่ฉันบอกแล้วว่าไม่มีกระดานดำที่บ้านนะคะ
ไม่เอานะดิชาเธอไม่มีแต่เรามีกระดาษหลายขนาดจะใช้ทั้งหมดนั่นแหละ เอาเลยไปเอามาเลยดิชารติก
เออ
เอาสิ
ไปไปไปบ้านพี่ทำไมล่ะคะ
สำคัญด้วยเหรอว่าที่ไหนการเล่นเกมสำคัญกว่าไปเถอะนะดิชาไปกันไปไปเลยไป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 
เฮ้ยนี่
เอออย่าเสียเวลานะไปเร็วไปเร็ว
เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวคือฉันต้องไปหยิบกุญแจน่ะฉันต้องล็อกบ้านก่อนเดี๋ยวฉันมานะ
โอเค ไปเลยไปเลยไปเลยไปกันเลยมาสิปุรับไปเร็ว
นี่ ทำอะไรของนายเนี่ยนายก็รู้ว่าอาเลียอยู่บ้านรู้ว่าเธอทำอะไรได้นายก็รู้ดีนี่
แล้วนายไม่รู้หรือว่าฉันทำอะไรได้ นี่ฟังนะ เราจะพารติกับดีชาเข้าไปทางบ้านวิกรมและส่งพวกเขาไปดาดฟ้าเราจะร่วมปาร์ตี้สักพักและบอกทุกคนว่าจะออกไปดื่มยังไงล่ะ ไอเดียนี้ดีมะ
ไอเดียดี
ถ้าจะบอกไอเดียที่ดีกว่านะตอนเราออกไปข้างนอกเราจะแกล้งทะเลาะกันแบบรุนแรงด้วย
แต่ว่า เราจะทะเลาะกันทำไมล่ะ
อืมทำตามฉันก็พอเชื่อฉันกินขนมไป
เกิดอะไรขึ้นนะ ฉันมีความสุขนี่นาแล้วทำไมรู้สึกภาวะพะวงนะยิ่งใกล้บ้านคุณเมระเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกกังวล ชาฮนาป้าสาริตาและก็ริชีกลับบ้านไปแล้ว มันไม่มีอะไรให้น่าห่วงนี่นาแล้วทำไมฉันรู้สึกกังวลนะ แล้วดิชาล่ะ
สุขสันต์วันดิวาลีค่ะ
ไงดิชาสุขสันต์วันดิวาลีเป็นยังไงบ้างทุกอย่างโอเคไหม
ฉันสบายดีค่ะพี่ แล้วพี่ล่ะคะ
เออสบายสบายดีจ้ะ
แล้วปราจีกับเอ่อคุณป้าสาริตาแล้วก็ชาฮานาล่ะคะ
ทุกคนทุกคนสบายดี
ใครเหรอ
พี่ปราเกียร์น่ะ
ฮัลโหลขอเป็นวันดิวาลีที่หวานแหววสดใสตื่นเต้นเร้าใจนะ
เออขอบคุณค่ะสุขสันต์วันดิวาลีนี่รติกเออเดี๋ยวฉันโทรหาใหม่นะคะเดี๋ยวบอกดิชาด้วยนะโอเค
โอเคผมจะบอกให้นะ
เออบาย
ทำไมพวกเขาไปนาน อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ใครทำตัวแบบนี้เนี่ยนี่วันดิวาลีนะบ้าบอเพอเจอร์นะ ไปกันเถอะ
นี่มัวทำอะไรกันอยู่คะ ฉันนึกว่าทุกคนอยากจะนอนค้างคืนที่บ้านของฉันแล้ว
พ่อหนุ่มคนนี้หวีผมอยู่ดูผมเขาสิปล่อยผมห้อยลงมากำลังดีเลยนะ
อันนี้เหมือนมันบอกว่าให้เอารถมาที
แม่จัดแต่งทรงผมเนี่ยเป็นข้อยืนยันว่าเขาตั้งใจด้วย
พูดอะไรของนายเนี่ย
พูดความจริง แต่นายจะโกหกไงเล่าฟังนะนายไม่ควรโกหกวันดิวาลีพระแม่ลักษมีจะกริ้ว อืมจ้องหน้าฉันทำไมเลิกจ้องได้แล้วนะมาสู้กันเลยมา มาดิมาสิ ไม่ปัญหาเหรอมาเคลียร์กันเลย
อ๋ออ๋อใช่ใช่เขาพูดถูกนะคือผมหวีผมอยู่ใครจะตีกันเรื่องจัดแต่งทรงผมเล่าเปลี่ยนเรื่องเถอะนะไม่เอาเรื่องนี้
นี่อย่ามากอดฉันนะอย่ามากอดฉัน นายเนี่ยทำชุดวันดิวาลียับหมดเลย
ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณสองคนจะทะเลาะกันน่ะ
ผมเองก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าเขาทำแบบนี้กับผมอะ
ฉันมั่นใจว่าคุณทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาโมโหเขาถึงได้หยาบคาย
เธอฉลาดมากเลยเธอรู้ว่านายทำบางอย่างและนายไม่ยอมหยุดด้วย
ว่าไงนะ
เขายั่วโมโหผม
จะบอกไหมว่าฉันทำอะไรนายบอกไปสิ
ทำไมต้องบอกเล่าฉันควรจะบอกเหรอถ้าฉันบอกนายจะร้องไห้แล้วการต่อสู้ต้องเกิดขึ้นจริงฉันไม่ต้องการแบบนั้นหรอกนะ
ได้งั้นก็เปลี่ยนเรื่องเลย
ทำไมจะต้องเปลี่ยนเล่าเราจะคุยเรื่องนี้ละไหนๆก็พูดแล้วเนี่ยต้องเถียงให้มันจบเลยฉันแค่บอกว่านายแต่งทรงผมอยู่แล้วนายก็มากอดฉันมากอดฉันทำไมกันเนี่ย นายเนี่ยชอบกอดเกินไปแล้วกอดทำไม เป็นเพื่อนก็ทำตัวแบบเพื่อนสิรู้ลิมิตหน่อยอย่าทำตัวเหมือนเป็นคนรักฉันสิเข้าใจไหม คุณชอบไหมถ้ามีคนมากอดคุณน่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเป็นใครกัน
ก็เขาไงเล่าไหนบอกสิคุณอยากให้เขากอดคุณหรือเปล่า
ไม่มีทางไม่มีทาง
เห็นไหมใครจะใกล้ชิดขนาดนั้นเพื่อนเนี่ยไม่กอดกันขนาดนั้นหรอกน่าแค่จับมือก็พอแล้วแบบนี้
เออใช่ครับ
ใช่เออรถทะเบียนรถผมคือดี
ฉันจำรถพี่ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะไปขับมารอพี่เคลียร์เรื่องนี้กับเขาเถอะนะ
แอลเออ เออช่วยไปเอารถมาหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะสั่งสอนเขาในวันดิวาลีนี่แหละ
ได้ค่ะ
งานเข้านายแน่นอน
ทำอะไรของนายเนี่ยเพี้ยนไปแล้วเหรอ
วุ่นวายดีจังเลยนะ
นี่อาบีฉันพยายามจีบเขาแล้วนายมาเรียกฉันว่าคนรักเหรอ
ปูรับไม่กี่ครั้งหรอกที่ฉันเห็นนายหมดหนทางฉันจะลืมโอกาสนี้ได้ไงเราสนุกจะตายชอบมากเลย
ฉันจะให้โอกาสนายอีกนะปล่อยฉันไปเถอะนะ
นายไม่เคยรักษาคำพูดอะวันไหนที่นายรักษาคำพูดฉันก็จะเลิกบ่นนาย
ฉันจะไม่เลิก
นี่ยังทะเลาะกันอยู่อีกเหรอเนี่ย
เขาเออกลับมาพูดเรื่องเดิมอีกแล้วใครที่ไหนจะแต่งทรงผมนานแบบนี้วันดิวาลีต้องหมดเวลาก่อนเขาแต่งผมเสร็จแน่โถเอ้ยคืนวันดิวาลีมาเลยถ้าฉันหัวเราะแล้วมีปัญหาอย่างนั้นเหรอ
นี่ห้ามหัวเราะนะ นายมีปัญหากับฉันแน่ส่วนฉันมีปัญหาถ้านายหัวเราะ
ฉันมีปัญหากับหน้าตานายจะเอาไหมล่ะถ้ามีปัญหาล่ะก็ก็จัดเลยนี่ฮ่าฮ่านี่หัวเราะอีกเลยฮ่าฮ่าฮ่า
นี่มาดิมาเลยมาสิมาสิ
จะเฮ้ยนี่ถ้าเราแยกรถกันอย่ามานั่งรถฉันนะแยกกันไปคนละคันเลย
ไม่เอา
ได้ครับเอาแบบนี้นะดิชากับผมจะใช้รถของเราขับไป
ทำไมผมต้องเป็นคนตัดสินใจสิ
ให้ฉันไปรถพี่ไหมคะ
นั่งรถฉันเธอไม่สนุกหรอกฉันต้องคุยเรื่องสำคัญกับเขานะสิ
คุยเรื่องอะไรเหรอคะ
ต้องปรึกษากันแบบแมนๆ
เออแต่ว่า
ผมอยากให้คุณได้เห็นอะไรที่แสน
แต่ เออ
เออนี่พี่อาบีคะฟังฉันก่อนสิ
วิเศษเลยไปไปไปเลย ไม่เป็นไรหรอกนะไปไปขึ้นรถ
นี่มันอะไรอ่ะ
แปลว่าคุณกับบุรับเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กใช่ไหม
เพื่อนที่ดีที่สุด เรา
อืม
รู้จักกันก่อนผมจะมีชื่อเสียงครอบครัวผมก็เห็นเขาเหมือนลูกชายนะส่วนผมเห็นเขาเป็นพี่น้อง
ชัดเจนมากอืม
อะไรเหรอ ความเป็นพี่น้องหรือมิตรภาพ อุตว่าไปเนี่ย คุณกับดีชาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อไหร่ หมายถึงทำงานด้วยกันนะ <laughs> ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
น่าจะประมาณเจ็ดปีได้มั้ง
โอ้นานมากเลยนะเจ็ดปีแล้วเมื่อไหร่เอ่อที่คุณกับดีชา เอ่อมีเอ่อความสัมพันธ์
โอ้โหเปล่าเลยไม่นะผมขอร้องละคุณถามผมเรื่องนี้ได้แต่อย่าถามดิชาไม่งั้นเธอจะฆ่าผมเธอคิดว่าผมบอกเรื่องนี้กับคุณแน่เลยอย่าบอกเธอเด็ดขาดเลย
เขาจะฆ่าคุณทำไม
เธอเป็นคนชัดเจนมากเลยครับ เธอไม่อยากมีความสัมพันธ์ เธอชอบแบบอยู่คนเดียวหรือว่าคุ้นเคยกับการอยู่คนเดียวต้องเดาว่าในอดีตเนี่ย เธอต้องมีความสัมพันธ์ที่เลวร้ายมาก่อนแน่เลยเพราะแบบนี้ถึงได้
คุณไม่รู้อะไรเลย
หมายความว่าไงที่คุณบอกว่าผมไม่รู้อะไรเลยผมไม่รู้อะไรเลยเหรอ
นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของดิชากับปุรับฉันไม่ควรเล่าให้เขาฟังโดยไม่บอกเจ้าตัวก่อน